สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่เลี้ยงวัวสไตล์ไทยบ้านครับ
ลุกลงไปแล้ว
พอดีอันลุงเพิ่น บอกว่าสิพาไปเบิ่งงัวครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งงัวนำกันครับ ว่าอยู่ไส เดี๋ยวไปคอกใด นำผมมาเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่เลี้ยงวัวสไตล์ไทยบ้านครับ
จะได้สองสองปีเนี่ย มัน
มื้อนี้มาเบิ่งงัวคอกพ่อลุงเพิ่นนะครับ
ได้ปีครึ่ง
อ่าพ่อลุงเพิ่นชวนมาเบิ่ง
เอาขวาน ปล่อยมันได้สองขวบก็ผสมแล้ว
มาเบิ่งครับ เพิ่นกำลังคุยกัน ครับ นะครับโอ้งัวเพิ่นงามครับ
บุดเขาอัน หมูมันน้อยเขาจะได้บุด
นี่ครับเจ้าของ
ว่ามันอันนี้กะว่ามันอัน
พ่อ ผมขออนุญาตถ่ายคลิปกันเนอะผมลง YouTube นะครับ งัวพ่อ งามครับ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ท้องนะครับ
ตัวนี้ท้องละ
ได้กี่เดือนแล้วพ่อตัวนี้
ตัวนี้ ได้จะจะออกวันที่สิบเนี่ยกำหนดเปิ้นน่ะ
อ๋อจะออกวันที่สิบครับ
กำหนด ออกวันที่สิบมีนาเนี่ย
ครับ
งั้นในใบเปิ้นน่ะ
ครับ
ว่าวันที่สิบมีนา
ก็ว่านะพอจิมมันนี่นั่นนะ
นะสี่ล้านแล้วนะ
อ่าใกล้ละ
สี่ล้านละ
เออจะออกวันที่สิบมีนาตัวนี้
สิบมีนาอันนี้นี่
อันตัวนี้เป็นแม่เก้ามันว่าพ่อ
ตัวนี้เอาเอา
ยอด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 
เอา
กินไหม อันนี้เป็นแม่เก้านะครับผมเป็นแม่ของตัวนี้
ไปไป
อันตัวนี้ก็ผสมแล้วครับพ่อ
ตัวนี้ผสมแล้ว
อ๋อตัวนี้ก็ผสมแล้วได้เดือนปลายวะ
ผสมแล้วได้เดือนปลายแล้ว
อ่าพ่อว่ามาพ่อลูกมันครับลูกมันจันเหมาะ พี่น้องเบิ้งลูกมันครับ มันเป็นตัวผู้นะครับแต่ว่าลูกมันก็เนื้อหนังดีครับแข้งขาดี
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวผู้
ครับ ลูกตัวผู้ แข้งขาดีเนื้อหนังดีครับพี่น้อง ไข่กระดำ เนื้อหนังม้านะครับ พ่ออันนี้ผสมเป็นเป็น
เป็น
พ่อพันธุ์ตามบ้านนี่เนาะเป็นพ่อพันธุ์บ้านเนาะ
พ่อพันธุ์บ้านเนี่ยนะ
อ่าพ่อพันธุ์บ้าน แต่มันส่งลูกดีขนาดครับ พอแม่มันส่งลูกดีขนาดพอเนาะ เบิ้งครับพี่น้องแม่มันส่งลูกดีครับ เนื้อหนังดีครับขนาดเป็นพ่อพันธุ์ตามบ้านนะครับบ่แม่นงัว อ่างัวผสมหลอดครับบ่แม่นงัวนอกนะครับ นี่ครับ เจ้าของพล ลุงอย่างพ่อพ่อชื่ออย่างขอ
ลุงเจริญ
ลุงเจริญ
ไทย
อันนี้มาเปิดราคาสักตัวแล้วกับบอก
บักบักเปิดเนี่ย
เออ เออ เออ
เก่าเนี่ยครับเหรียญสองตัวเนี่ยด้วยถ้าได้ได้ได้สองได้ควบควบปลายหิมสองควบก็ขายละ มันสร้างลูกมัน
ครับผมจังซี่แหละครับผมพี่น้องบ้านเฮาก็เลี้ยงงัวไว้นะครับ บ่ขายเพิ่นบ่ทันได้ขายก็มาเยี่ยมมาชมมาเล่นน้ำกันจังซี่แหละครับมาเบิ่งแนวทางการพัฒนา ทางเพมันเป็น อันเป็นทางเหนือนะครับงัวมันยังบ่ค่อยพัฒนายังทางใต้ตัวใดครับถ้าเป็นทางใต้นะครับงัวพัฒนาไปโวยราคาเพิ่นจะดีขนาดละ ผมก็แค่ งัวบ้านเฮานะครับงัวทางเหนือนี่มีราคาอย่างทางใต้ครับขายได้แปลงครับเกษตรกรบ้านเฮาจะได้มีกำลังใจเลี้ยงครับเลี้ยงนักๆ มีการส่งเสริมนะครับ ครับพี่น้องผมก็เป็น ลูกอีสานนะครับแต่ว่าเป็นเขยทางเหนือครับมาอยู่มาอยู่ทางเหนือมาได้เมียทางเหนือก็เลย พยายาม ผลักดันเรื่องเลี้ยงงัวนี่แหละครับกับ ลุงเพิ่น ผลักดันให้เกษตรกรมีรายได้พิเศษรายได้ที่แบบบ่แม่นพิเศษนะครับจะได้อย่างดีเลย เลี้ยงงัวเนี่ย ใครมีพื้นที่ครับมีพื้นที่มีพอเลี้ยง
แม่ไม่ขายไปยังบัตรบัตรบัตร
ครับ เลี้ยงงัวนี่ว่ามีผิดหวังครับ
มาถึงสองขวบเลยนะขายไป
<laughs> ลุงเปิงใจครับใครได้ครับเอา
เนี่ยมันเกิดสักวันแล้ว
ครับผมช่วงรอบบ้านมื้อนี้กับมานี่นะครับผม อ่ามีพ่อพันธุ์ผสมตัวบริการตัวนะครับอ้ายเปิ้นครับผม พ่อพันธุ์สมบูรณ์ดีนะครับเนื้อหนังดีสีก็ดีนะครับผม นะครับ ในเขตอำเภอเมืองลำพูน อำเภอใกล้เคียงเลยครับผม ถ้าใครสนใจที่อยากจะอ่าผสมพันธุ์นะครับ ผสมตัวนะครับผมเอาตัวไปผสมกับ อ่ายินดีรับใช้ครับอ้ายเป็นว่ายินดีรับใช้ครับมีสองตัวนะครับ อ่าสมบูรณ์ดีนะครับ พ่อพันธุ์บราห์มันนะครับผม สมบูรณ์ดีนะครับ อ่า แข้งขาดีครับผม อ่า เนื้อหนังดีครับ ค่าบริการเท่าไหร่ครับไอ้
แถวบ้านแปดร้อย
แถวบ้านแปดร้อยนะครับผม
ถ้าไก่ตามระยะทาง
ถ้าไก่ตามระยะทางครับผม อ่าค่าบริการเพื่อนครับสนใจก็โทรมาสอบถามอ้ายเพื่อนได้นะครับผม อ่ามีสองตัวนะครับพ่อพันธุ์ครับ
สีบัว
ครับตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับพ่อพันธุ์นะครับอันนี้ชื่อโบ๊ทนะครับผม ความสูงประมาณเกือบร้อยหกสิบนะครับผม เกือบเกือบร้อยหกสิบนะครับเนื้อหนังดีนะครับฮับผสมตัวนะครับ อ่าพี่น้องบ้านเฮาที่สนใจอยากจะผสมงัวนะครับงัวเป็นสัตว์ กำลังมองหาพ่อพันธุ์ผสมพันธุ์นะครับ
กินกินแล้ว
อ่าในเขตจังหวัดลำพูนนะครับผม ติดต่อมาได้ครับอ้ายเปิ้นยินดีรับบริการครับผม
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
หกห้าสามหนึ่ง
หกห้าสามหนึ่งครับผมอ้ายวีรวุฒินะครับผม อ้ายวีรวุฒิติดต่อมาได้ครับพ่อพันธุ์งามๆสองตัวครับยินดีรับบริการพี่น้องครับเจ้าละปูนเฮาหรือว่าใกล้เคียงนะครับผม ครับผมถ้าจะได้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ฝาก subscribe ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ
นี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับพี่น้องไปมาคอกวังหันนะครับ ของลุงเจริญ อ่าแต่ว่าคอกนี่เพิ่นบ่ขายครับเพิ่นบ่ทันได้มาขายแต่ว่างัวเพิ่นก็เป็นแต่เบิ่งอยู่ครับ พอใช้ได้อยู่ ก็เป็นแนวทางนะครับ เอาก็เบิ่งกันไปครับ เป็นแนวทางของทางเลือกของเกษตรกร ครับผมจังไดก็ฝากติดตามฝาก subscribe ด้วยนะครับ พี่น้องกำลังลงไม้ครับ อ่าผมก็สิพยายาม ถ่ายงัวตามบ้านตามคอกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ ราคาก็สิ ตาม สถานการณ์นะครับ ผมทั้งเหนือ
อันนี้มาลงไปเรื่องการว่า
อ่าสิเป็นแบบใดครับผมขอบคุณครับ
นี่มีการแล้ว